คลิปนี้มาดู The Hulk กับเครื่องบิน Magnus Effect นะครับท่านผู้ชม ลำนี้จะใช้เป็นมอเตอร์ 2208 นะครับ 2,600 kV นะครับ ใช้ใบ 5 นิ้ว 3 แฉกนะครับ speed เป็น speed 30 แอมป์นะครับ แต่ที่จริงอันเนี้ยมันใช้คันเร่งเยอะนะครับ ใช้พลังงานเยอะควรจะเป็น 40 แอมป์นะครับ อันนี้ใช้แบตเตอรี่ 3 เซลล์นะครับ 11.1 โวลต์ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ receive กับรีโมทใช้ของ FlySky นะครับ ลำนี้จะบังคับเลี้ยวด้วย rudder นะครับ ใช้ servo 9 กรัม 1 ตัวนะครับ ใช้ บังคับเลี้ยว rudder อย่างเดียวนะครับ การทำงานการเล่นก็จะเป็นเหมือนเครื่องบินว่าว เหมือนว่าวบังคับท่านผู้ชม เร่งคือขึ้นเบาคือลงนะครับ แล้วก็บังคับเลี้ยวซ้ายขวานะครับ มาดูกันนะครับว่าตอนบินมันจะเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้แบตที่เหมาะสมน่าจะเป็น 1,100 มิลลิแอมป์นะครับ มันก็จะก้อนเล็กกว่านี้แล้วก็เบากว่านี้นะครับ อันนี้ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะหนักหน่อยนะครับ นี่นะ เวลาจะเพิ่มระดับก็เร่งนะครับ อันนี้เร่ง 100% เลยนะครับ <laughs> ตอนเพิ่มระดับนะครับ เนี่ยนะ โอ้ไม่ไหวครับ หนักเกิน <laughs> มาดูชุดไฟครับ เจ้าดะฮัก หายไปแล้ว <laughs> อยู่นี่นะครับ นี่หลุดมานี่เลย มาดูชุดไฟครับ speed ร้อนนะครับ ร้อนถือว่าก็ไม่ร้อนถึงกับว่า ไม่ได้นะครับ ก็คือบินได้อยู่นะครับ เมื่อกี้อัดคันเร่ง เป็น 100% เลยนะครับ แช่อยู่นานนะครับ เพื่อจะให้มันเพิ่มระดับนะครับ ตอนนี้แบต ไม่ร้อนนะครับ มอเตอร์ ก็ร้อนนะครับ แต่ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ โอเค ถ้าได้แบตเล็กกว่านี้นะครับ ก็จะ โอเคนะครับ อันนี้แบตมันหนักไปนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยนเป็นแบตเล็กๆมาให้ดูนะครับ บินสนุกแน่ลำนี้ <laughs> มีตีลังกาได้ด้วยนะถ้ามันเบานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ